คุณผู้ชมคะการประชุมของรัฐมนตรีต่างประเทศกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำเจ็ดชาติหรือ จี เจ็ด ไปประชุมพบตัวจริงกันนะคะนี่ก็คือบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ไปพบหารือตัวจริงกันที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า และการประชุมที่อยู่ไกลถึงลอนดอนเนี่ยก็กำลังสะท้อนภูมิรัฐศาสตร์ที่กำลังเข้มข้นมากขึ้นระหว่างจีนและสหรัฐซึ่งผ่านประเด็นเกี่ยวกับจีนรัสเซีย และไต้หวันนะคะรวมถึงจุดยืนของกลุ่มประเทศ จี เจ็ด ด้วยแล้ว จี เจ็ด มีประเทศใดบ้างก็คือกลุ่มประเทศชั้นนำเจ็ดประเทศที่ร่ำรวยในระดับโลกนะคะก็คือแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอิตาลีญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรและสหรัฐค่ะโดยถ้านำ จี ดี พี ของทั้งเจ็ดประเทศนี้มารวมกันก็จะมีมูลค่าเป็นสัดส่วนถึงเกิน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลก แล้วบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศ จี เจ็ด เขาคุยอะไรกันแถลงการร่วมที่ออกมานี่จริงๆครอบคลุมหลายๆเรื่องที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในโลกเลยนะคะแต่ที่เกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียก็คือจุดยืนของกลุ่ม จี เจ็ด ที่ไปวิพากษ์วิจารณ์จีนและรัสเซียว่ากำลังคุกคามความสงบในระดับโลกและกำลังส่งผลกระทบต่อระดับโลกทั้งในแง่ของการป่วนโลกไซเบอร์และจีนเองก็กำลังใช้อิทธิพลในเชิงเศรษฐกิจที่ส่งผลให้กดดันประเทศอื่นๆเป็นท่าทีของกลุ่ม จี เจ็ด ที่ออกมาค่ะรวมถึงหนึ่งในประเด็นที่พูดถึงก็คือกลุ่ม จี เจ็ด ต้องการสนับสนุนให้ไต้หวัน เป็นประเทศที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ในเวทีระดับโลกอย่างองค์การอนามัยโลกและสมัชชาสุขภาพระดับโลกนะคะซึ่งพอพูดออกมาแบบนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนเป็นอย่างมากค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนก็ได้ย้ำเรื่องนี้นะคะบอกว่านโยบายที่ออกมาไม่ได้ต้องการสกัดกั้นจีนแต่ว่าต้องการให้จีนเดินหน้าทำตามกฎเกณฑ์ในระดับระหว่างประเทศค่ะ
We're not trying to contain China. We're not trying to hold it back. We recognize that countries have relationships with China, interests with China. We're not trying to say you have to choose between China uh, and the United States. But here's what we are saying. Um, we're uh, in, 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 in favor of upholding certain basic ideas, and in particular, this so-called rules-based international system that we and the United Kingdom, among others, have heavily invested in for, for generations.
ดูเหมือนว่าต้องการที่จะย้ำจุดยืนของโลกตะวันตกต่อประเทศจีนนะคะและเมื่อไปแตะประเด็นเกี่ยวกับไต้หวันก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างมากโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนหวังเหวินปิงก็ออกมาแถลงตอบโต้ในเรื่องนี้นะคะบอกว่ากลุ่มประเทศ จี เจ็ด กำลังแทรกแซงกิจการภายในของจีนและรุกล้ำอธิปไตยของจีนด้วย
七国集团外长会对中国进行没有事实依据的指责，公然插手中国的内部事务，搞开历史倒车的集团政治，这是对中国主权的粗暴干涉，是对国际关系准则的肆意破坏，违背和平、发展、合作共赢的时代潮流。中方对此予以强烈谴责。
การที่กลุ่มประเทศ จี เจ็ด แสดงท่าทีสนับสนุนไต้หวันสร้างความไม่พอใจให้จีนนะคะ เพราะว่าสำหรับจีนก็คือนโยบายจีนเดียว และไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน เพราะฉะนั้นการที่ไปแตะไต้หวันในรูปแบบนี้ย่อมทำให้จีนไม่พอใจ แต่อีกด้านหนึ่งสหรัฐก็ดูเหมือนมีนโยบายที่คลุมเครือเกี่ยวกับไต้หวันนะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้บอกตรงๆว่าถ้ามีเหตุการณ์โจมตีช่องแคบไต้หวันแล้วสหรัฐจะเข้าไปช่วยปกป้องไต้หวัน หรือว่าจะไปช่วยโจมตีกลับ ความอึมครึมแบบนี้ก็อาจจะทำให้ภูมิภาคมีสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะแน่นอนหรือว่าเปราะบางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจีนไต้หวันและสหรัฐนะคะ ดิฉันได้สอบถามจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตติประเสริฐสุขผู้เชี่ยวชาญเรื่องเอเชียตะวันออกว่าทำไม ทั้งกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยถึงต้องนำเรื่องไต้หวันเข้ามาสู่แถลงการร่วม และทำไมจีนถึงแสดงออกแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้จีนก็ใช้ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า sharp power อำนาจอันแหลมคมนะครับก็คือการใช้ soft power ในทางที่จะไปกดดันนะครับอย่างเช่นการชักชวนประเทศต่างๆเนี่ยไม่ให้ยอมรับไต้หวันแล้วนะครับไม่ให้รับรองไต้หวันแล้วหลายประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิกเนี่ยก็หันมารับรองจีนแผ่นดินใหญ่แล้วนะครับ เรียกว่าไต้หวันก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตน้อยลงไปน้อยลงไปทุกทีองค์การระหว่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของจีนในการ กดดันไต้หวันให้มีพื้นที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับฉะนั้นการที่ จี เจ็ด ออกมาพูดอย่างนี้ จีนก็จะยิ่งเรียกว่าไม่พอใจอย่างต่อเนื่องเลยถ้าสืบเนื่องจากที่ตอนนายกซึงะของญี่ปุ่นไปเยือนไบเดนเนี่ยนะครับที่ทำเนียบขาวก็มีการพูดว่า เรื่องไต้หวันขึ้นมาในครั้งแรกเลยระหว่าง ญี่ปุ่นกับสหรัฐพูดชัดเจนในประเด็นนี้เดิมทีจะพูดเหนียมๆแบบว่าดินแดนรอบๆญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับแต่คราวนี้พูดชัดเจนว่าไต้หวันฉะนั้นการประชุม จี เจ็ด ในครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นภาพต่อเนื่องเลย ที่ทางตะวันตกเนี่ย จะเรียกว่าสนับสนุนไต้หวันซึ่งจีนย่อมไม่พอใจมากขึ้นครับ
นั่นก็คือผลที่ออกมานะคะ ซึ่งก็หมายถึงการแข่งขันกันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างสหรัฐและพันธมิตรสำคัญก็คือกลุ่มประเทศ จี เจ็ด และประเทศจีนค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับความมั่นคงในระดับภูมิภาคเอเชีย เอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ